ก็เป็นที่น่าเสียดายนิดๆนะครับที่ว่าไทยเราเนี่ยไม่มีประเพณีแบบเหมือนของชาวต่างชาติเขาที่ว่าพอถึงคืนวัน Halloween ก็จะให้เด็กๆได้ไปเคาะประตูบ้านเพื่อขอลูกกวาดกันแล้วก็แต่งตัวคอสเพลย์เป็นเหมือนผีน้อยครับแต่ก็คิดอีกทีแล้วก็อาจจะดีแล้วก็ได้สำหรับวัฒนธรรมไทยเราที่มีการเดินไปแล้วก็เจอผีอยู่ข้างถนนแต่ผีนั้นอาจจะเป็นผีจริงๆหรือว่าอาจจะเป็นผีที่เด็กๆนั้นแต่งขึ้นมาก็ได้ก็ดีเหมือนกันครับถ้าคิดในแง่นี้แต่อย่างน้อยครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับเทศกาลนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังครับเพื่อนๆคิดว่าจะเป็นยังไงครับถ้าเกิดสิ่งหรือขนมที่พวกคุณได้มาเนี่ยเมื่อกินไปแล้วมันทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้ครับ ก็ขอย้อนกลับไปในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครับ ตำรวจเมืองแบดฟอร์ดในประเทศอังกฤษได้รับการแจ้งการเสียชีวิตของเด็กชายที่ชื่ออีไรจาไรท์อายุ เก้า ขวบ และโจเซฟ สกอต อายุ สิบสี่ ขวบ คุณหมอในเมืองครับคาดการสาเหตุของการเสียชีวิตของทั้งสองว่าเป็นอหิวาตกโรคซึ่งเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดณขณะนั้น เนื่องจากอาการนะครับมีอาการที่ปวดท้องท้องเสีย และก็อาเจียนครับ และช่วงนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยกำลังประสบปัญหากับการระบาดของโรคอหิวาตกโรคพอดีเป็นพอดิบพอดีเลย ซึ่งนี่ถ้าฟังดูแล้วก็อาจจะเป็นเคสในการเสียชีวิตที่ดูปกติมากๆครับ แต่ถ้ามันปกติเนี่ยมันก็คงไม่ได้มาอยู่ในเรื่องเล่าที่ผมกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เมื่อมีรายงานการเสียชีวิตอย่างผิดปกติเพิ่มเติมในวันอาทิตย์ครับตำรวจที่ชื่อว่าแคมเบลเนี่ยก็เป็นเจ้าที่ตำรวจในสนของแบรดฟอร์ดครับถูกส่งไปให้สืบสวน เมื่อการสืบสวนเริ่มขึ้นครับการสันนิษฐานก็ต้องเริ่มจากอาการที่มันเป็นนะครับก็คืออาการอาเจียนปวดท้องและท้องเสียครับสิ่งที่อาจทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้นมาก็แน่นอนครับอาการแบบนี้อาจจะต้องมาจากของกิน และสุดท้ายครับก็ได้พบว่าทุกคนทั้งผู้เสียชีวิตหรือผู้ที่มาด้วยอาการที่มีร่วมกันนี้นะครับก็คือขนมหวานชนิดหนึ่งครับตำรวจก็ได้ทำงานกันอย่างรวดเร็วทันทีเมื่อพบกับความเชื่อมโยงนี้ จึงได้สืบสวนย้อนกลับไปในร้านแผงลอยที่ตลาด Bradford Green Market หรือปัจจุบันที่เรียกว่า Lawson Market ซึ่งเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับขนมหวานและของกินนะครับผมซึ่งร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านของคุณวิลเลียมฮาร์ดเกอร์ตอนที่ผมไปหามาเนี่ยฮาร์ดเกอร์เนี่ยเขียนได้สองแบบก็คือคำว่าเกอร์เนี่ยเกอร์อาจจะเป็น เค อี อาร์ หรือว่า ซี อาร์ อี ครับผมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการบันทึก ซี อาร์ อี เนี่ยน่าจะดู make sense ที่สุด เพราะเนื่องจาก เค อี อาร์ เนี่ยมันเป็นการเขียนของพวกอเมริกาครับผม ซึ่งตาม sense เนี่ยมันจะอ่านง่ายกว่า แต่ของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความชนชั้นสูง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่น่าจะเขียนว่า ซี อาร์ อี มากกว่า เพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดในประเทศอังกฤษ สรุปแล้วเนี่ยทั้งสองอ่านเหมือนกันครับ จะเขียนยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านครับ สรุปแล้วเนี่ยคุณวิลเลียมฮาร์ดเกอร์เนี่ยหรือเป็นพ่อค้าขายขนมเนี่ยครับก็อยู่ก็เป็นคนในท้องถิ่นนะครับ คนในท้องถิ่นเขาก็จะเรียกว่าฮัมบักบิลลี่ เออชื่อเหมือนอีสานบ้านเราเลย ก็บักฮัมบิลลี่ โอเคช่างมันก่อน และที่สำคัญครับตัวฮาร์ดเกอร์เองครับก็มีการได้ทดลองชิมขนมหวานชนิดนี้ ซึ่งก็คือลูกอมเปปเปอร์มินต์ครับได้กินไปสักนิดสักหน่อย แต่ก็ทำให้เขาเนี่ยมีอาการป่วยแบบที่ผมได้ว่าไปด้วยเช่นกันพอเป็นแบบนั้นครับหัวหน้าตำรวจวิลเลียมลีเวลัตเนี่ยได้รับรายงานการความคืบหน้าของคดีนี้อย่างต่อเนื่องครับผมแล้วก็เขาเนี่ยก็ได้สั่งให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปที่โรงแรมแล้วก็ร้านเหล้าท้องถิ่นครับเพื่อกระจายคำเตือนว่าลูกอมนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นต้นเหตุของอาการทั้งหมดที่เป็นทั้งการตายแล้วก็อาการที่ทำให้อยู่ในโรงพยาบาลได้นะครับเขา แล้วเขาก็เนี่ยก็ได้ส่งคนไปเดินไปตีระฆังประกาศเตือนทั่วเมืองด้วยครับผมว่าเฮ้ยใครที่ซื้อลูกอมนี้ไปเนี่ยหรือว่ามีลูกอมที่เป็นสิ่งที่ต้องสงสัยเนี่ยให้หยุดกินก่อนเพราะเดี๋ยวคุณอาจจะไปจบที่การนอนโรงพยาบาลได้ขณะเดียวกันครับตำรวจก็เร่งสืบสวนแล้วก็ยึดลูกอมที่ขายไปแล้วเพื่อนำมาให้นักเคมีตรวจสอบต่อไปครับผมโดยข้อสันนิษฐานที่ดูเป็นไปได้มากที่สุดในคดีนี้นะครับผมก็คือจากดรจอห์นเฮนรี่เบลครับผมสันนิษฐานว่าอาการป่วยของคนไข้เนี่ยเกิดจากสารพิษอาร์เซนิกหรือว่ายาเบื่อหนูนะครับเขาจึงนำลูกอมจากคนไข้รายหนึ่งเนี่ยไปให้นักวิเคราะห์เคมีที่ชื่อว่าเฟลิกซ์มาร์ชลิมิงตันเมื่อคุณลิมิงตันเนี่ยได้รับตัวอย่างแล้วก็ณในวันอาทิตย์แล้วก็ตามต่อมาด้วยวันจันทร์เขาได้รับตัวอย่างเพิ่มนะครับผมเขาก็ตรวจลูกอมครับผมและพบว่าลูกอมเนี่ยมันมีสารอาร์เซนิกจริงๆครับผมหรือว่าสารเบื่อหนูนั่นเองที่โดสของมันเนี่ยทำให้ถึงขั้นคนตายได้เลยและในเวลาห้าทุ่มของวันอาทิตย์ครับทางตำรวจก็ได้พิมพ์ประกาศเตือนและติดตามที่ต่างๆตลอดทั้งคืนพร้อมพิมพ์ประกาศเตือนและรายชื่อผู้เสียชีวิตและผู้ป่วยซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ครับผมเป็นเด็กและเป็นคนช่วงวัยรุ่นครับลงในหนังสือพิมพ์แล้วก็โปสเตอร์ให้ไปติดทั่วสถานที่สาธารณะเพื่อให้ตอนเช้าเนี่ยคนจะได้เห็นแล้วก็เตือนตัวเองด้วยว่าอย่าไปกินลูกอมหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องสงสัยครับสุดท้ายด้วยการทำงานกันอย่างรวดเร็วของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็ได้พบสาเหตุเหตุการณ์นี้อย่างรวดเร็วเช่นกันก็หากจะเล่าว่าถ้าเหตุการณ์นี้สาเหตุของเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปในสัปดาห์ก่อนถึงตลาดนัดประจำวันเสาร์ก็คือตัวละครที่เพิ่มมาก็คือโจเซฟนิวครับผมซึ่งต่อไปจะขอเรียกว่าพี่นิวนะครับได้ทำการดีลข้อตกลงผลิตลูกอมเปปเปอร์มินต์ให้กับคุณฮาร์ดเกอร์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านแผงลอยในตลาดนะครับโดยที่จะต้องใช้วัตถุดิบก็ได้แก่ peppermint oil นำไปผสมกับ base ของลูกอมที่ base ของลูกอมนั้นเนี่ยก็ประกอบด้วยน้ำตาลน้ำแล้วก็ gum ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ก่อความหนืดและก็ก่อให้เป็นเนื้อเนื้อของลูกอมได้นะครับผมและผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็นำไปตากแห้งบนแผ่นรองแล้วจึงตัดออกเป็นรูปทรงลูกอมหรือรูปทรงข้าวหลามตัดนะครับแต่เนื่องด้วยว่าทางโรงงานเนี่ยมันมีส่วนผสมลับนั่นก็คือสารที่ชื่อว่าดาฟนะครับผมซึ่งไอสารดาฟเนี่ยมันเป็นสารที่ใช้เลี่ยงบาลีในการเรียกสารที่เอาไว้ปลอมปนกับอาหารในที่นี้ก็คือ Plaster of Paris ซึ่งชื่อมันก็ดูดีเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเรียกแบบไทยๆแล้วก็คือผงปูนปลาสเตอร์ซึ่งเอามาใช้ผสมกับน้ำตาลเพื่อให้ความหวานในปริมาณที่มากขึ้นซึ่งน้ำตาลเนี่ยมันก็หวานอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เขาต้องการในปริมาณที่มันมากขึ้นเขาเลยเอาสารตัวนี้เนี่ยไปผสมซึ่งทำอย่างนั้นไปทำไมก็เพื่อการลดต้นทุนให้ราคามันถูกกว่าหลายเท่าตัวนะครับผมโดยที่พี่นิวเนี่ยก็เลยว่าในเมื่อดาฟมันหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งคนไปเอาถูกไหมครับก็เลยให้เด็กที่โรงงานเนี่ยครับชื่อว่าเจมส์อาร์เชอร์ที่ไปที่ร้านขายยาในเมืองชิปเล่นะครับผมซึ่งจะขอบอกนะครับผมว่าร้านขายยาเนี่ยมันก็คือร้านขายสารเคมีนั่นแหละครับเพราะตัวยาก็คือสารเคมีซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันกฎหมายไม่ได้ครอบคลุมมากขนาดทำการขายยาหรือเป็นเภสัชกรหรือเป็นหมอเนี่ยยังไม่ต้องมีใบอนุญาตเลยคุณคิดว่าขายสารเคมีเนี่ยก็คงไม่แปลกครับผมอาจจะขายตั้งแต่ประหลอดไปยันเอออาจจะขายดินดินปืนได้ครับผมอันนี้อันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับผมแต่ว่าแต่ความเป็นไปได้เนี่ยคือมันเป็นไปได้มากๆเพราะไม่มีกฎหมายควบคุมในเวณเวลาขนาดนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับโอเคในเมืองชิปลีเนี่ยมันก็ห่างจากเมืองแบดฟอร์ดไปประมาณห้าไมล์ครับผมหรือว่าแปดกิโลเมตรเพื่อไปซื้อไอ้ส่วนผสมที่เรียกว่าดาฟเนี่ยเพิ่มเมื่อไปถึงร้านครับคุณอาร์เชอร์เนี่ยหรือว่าเจ้าอาร์เชอร์เนี่ยก็ได้พบกับเภสัชกรคนหนึ่งครับผมชื่อชาลส์ฮอกสันกำลังนอนป่วยบนเตียงครับผมจึงได้ สั่งให้ผู้ช่วยของเขาเนี่ยที่เพิ่งทำงานได้ไม่กี่สัปดาห์หรือว่าเรียกง่ายๆครับเป็นเด็กฝึกงานโดยผู้ช่วยของเภสัชกรคนนี้ครับผมมีชื่อว่าวิลเลียมก็อดดาร์ดให้ไปเอาดัฟให้ลูกค้าหน่อยโดยที่อยู่ในเป็นเหมือนลังไม้บาเรลอยู่ใต้ห้องหลังคาครับผมโดยที่คุณก็อดดาร์ดเนี่ยจึงก็ได้เข้าไปตามห้องใต้หลังคาตามสั่งครับผมแล้วก็ตักผงมาผงขาวๆครับมาสิบสองปอนด์ประมาณห้ากิโลกรัมจากถังที่อยู่ในนั้นครับผมแต่ว่าเวนคุณก็อดดาร์ดเนี่ยเขาไม่รู้เพราะเขาเพิ่งมาทำงานถูกไหมครับว่ามันมีถังสองใบเนี่ยที่เหมือนกันเลยภายในห้องใต้หลังคาโดยที่เขาเนี่ยไปโชคร้ายครับผมไปตักเอาถังที่มีอาร์เซนิกไตรออกไซด์โดยป้ายฉลากของถังนั้นเนี่ยความซวยมันอยู่ที่ว่าคือการที่จะติดป้ายบอกชื่อสารเอาไว้เนี่ยแต่ก่อนครับเขาไม่ได้มีมาตรฐานที่ว่าต้องติดให้เห็นได้ชัดแต่แค่ติดไว้ให้รู้แค่นั้นเขาแค่ติดไว้ตรงข้างใต้ครับผมซึ่งมันอ่านยากบางครั้งก็ต้องพลิกมาอ่านเอาซึ่งแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนั่นแหละครับมันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและต่อมาครับผมเมื่อได้วัตถุดิบมาแล้วเนี่ยพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการจ้างคุณเจมส์แอปพลินตันซึ่งเป็นช่างทำขนมมากด้วยประสบการณ์ครับผมที่ช่ำชองเรื่องการผลิตลูกอมนะครับในระหว่างการปรุงครับแอปพลินตันก็รู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยมันมีลักษณะลื่นไหลและเนียนกว่าปกตินะครับเนื่องจากพี่แกเนี่ยทำให้โรงงานของคุณนิวเนี่ยมาแบบหลาย batch แล้วแล้วก็ใช้สารแบบเดิมๆเนี่ยมาตั้งหลายครั้งการที่พี่แกจะจำได้เนี่ยก็คงไม่แปลกครับและสุดท้ายครับคนทั้งคู่เนี่ยครับพี่นิวกับพี่แอปเพลินตันเนี่ยก็ได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์สุดท้ายเนี่ยหรือว่าลูกอมที่มันออกมานะครับสีมันมีความเข้มกว่าปกติแต่ว่าเนื่องด้วยก็ทำออกมาแล้วครับสงสัยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดในกระบวนการทำก็ต้องโทษตัวเองไว้ก่อนนะครับอาจจะไม่ได้โทษอย่างอื่นแต่เขาก็คงคิดไม่ถึงก็แค่ขายลูกอมไปเลยครับซึ่งต่อมาเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณแอปเพลินตันเนี่ยที่ทำงานใกล้ชิดกับสิ่งสารเคมีที่เป็นอาร์เซนิกนะครับผมหรือว่ายาเบื่อหนูเนี่ยเวลาทำเนี่ยเขาก็ต้องมีการเลียดมีการตักขึ้นมาชิมเพื่อควบคุมคุณภาพของเจ้าตัวลูกอมด้วยนะครับผมซึ่งอาการที่เขาเกิดครับก็จะเกิดเหมือนกับที่ผมได้บอกไปข้างต้นเลยก็คือมีอาเจียนมีท้องเสียแล้วก็มีอาการปวดท้องนะครับและและอีกคนหนึ่งที่มีอาการเหมือนกันนะครับผมก็คือพี่นิวครับก็เป็นคนที่ชิมเพื่อควบคุมคุณภาพของลูกอมด้วยเหมือนกันแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ยังมีความแข็งแรงเพราะเนื่องจากชิมไปไม่เยอะนะครับพี่นิวเนี่ยก็ได้ไปดีลกับคุณฮาร์ดเกอร์นะครับผมในวันที่สามสิบตุลาคมปีหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปดก็คือหนึ่งวันก่อนที่เกิดเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าไปข้างต้นโดยที่คุณฮาร์ดเกอร์เนี่ยก็ตอนแรกครับก็สังเกตเห็นสีที่ลูกอมเนี่ยที่มันแบบมีความเข้มกว่าปกติครับผมก็เลยแบบเฮ้ยทำไมล็อตนี้มันแปลกๆอ่ะแต่ว่าก็ขอราคาลดลงหน่อยแล้วกันสุดท้ายครับคุณฮาร์ดเกอร์เนี่ยก็ได้รับส่วนลดจากพี่นิวไปประมาณครึ่งเพนนีต่อต่อหนึ่งปอนด์ในการซื้อนะครับผมและต่อมาครับคุณฮาร์ดเกอร์เนี่ยก็กลับมาที่ร้านแผงลอยของเขาในตลาดแล้วก็ทำการขายลูกอมตามปกตินะครับและโชคร้ายนะครับที่คุณฮาร์ดเกอร์เนี่ยเขาก็อาจจะหิวหรือว่าอาจจะอยากกินของหวานๆอะไรอย่างนี้ก็เลยมีการเอาลูกอมเนี่ยไปกินมั่งเป็นครั้งคราวและโดยที่พี่ฮาร์ดเกอร์เนี่ยเขาขายตั้งแต่เช้าวันที่สามสิบก็คือวันเสาร์นั่นแหละครับขายตั้งแต่เช้ายันมาจนถึงห้าโมงครึ่งเขาก็รู้สึกไม่สบายนิดหน่อยเขาจึงขอกลับบ้านก่อนแล้วก็ปล่อยให้ผู้ช่วยที่อยู่ที่แผงก็เนี่ยช่วยขายจนปิดร้านในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับผมซึ่งณเวลานั้นเนี่ยลูกอมที่เรียกได้ว่าเป็นลูกอมแห่งความตายนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เม็ดครับผมก็ได้ถูกขายไปแล้วเหตุการณ์นี้ก็ได้ต่อเนื่องกันเป็นไปตามที่ผมได้เล่าไปตั้งแต่เปิดเรื่องข้างต้นแหละครับจนเรื่องราวดำเนินมาถึงวันที่วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ราย และมีอีก เจ็ดสิบแปด คนป่วยและป่วยหนักมากตำรวจจึงไปตรวจค้นที่โรงงานขนมของพี่นิวอีกครั้งครับอย่างละเอียดมากขึ้นและพบเศษลูกอมจำนวนมากบนกระดานที่ใช้ตากลูกอมในขั้นตอนการเตรียมการผลิตนั่นแหละครับซึ่งตอนที่พี่แกตากเนี่ยมันยังเหลือลูกอมอยู่เพียงเล็กน้อยครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยไม่อยากจะให้ทุนมันจมตรงนั้นพี่แกก็เลยบอกว่าจะเอาไปเตรียมเป็น Scotch Mixture ครับผมทั้งที่ลูกอมล็อตนั้นเนี่ยมันก็ถูกต้องสงสัยว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากได้เข้าโรงพยาบาลและมีบางคนเนี่ยเสียชีวิตไปเลยนะครับและระหว่างการตรวจค้นที่นั่นครับพี่นิวเนี่ยพี่แกก็ไหวตัวทันแล้วก็ได้หนีไปแต่ก็สุดท้ายครับก็ได้กลับมาพบว่าพี่แกนั่งอยู่ในครัวที่บ้านของตัวเองนั่นแหละครับคือพี่แกวิ่งกลับบ้านนั่นแหละส่วนพี่ก็อดดาร์ดซึ่งเป็นคนที่จัดเตรียมสารในร้านยาให้อาเชอร์นำไปที่โรงงานครับผมก็ถูกนำตัวขึ้นศาลในวันจันทร์และถูกควบคุมตัวระหว่างรอพิจารณาคดีครับผมวันถัดมาก็คือวันอังคารครับผมก็ได้มีการเปิดการไต่สวนและคณะผู้พิพากษายังตัดสินใจว่าควรจับกุมเภสัชกรฮอกสันด้วยและควบคุมตัวระหว่างรอการพิจารณาคดีเช่นกันต่อมาในวันพุธครับผมคณะผู้พิพากษาตัดสินให้จับกุมพี่นิวครับหรือว่าพี่โจเซฟนิวแต่เขาเนี่ยก็ได้รับการปล่อยตัวด้วยการประกันตัวนะครับในการพิจารณาคดีได้ฟังคำให้การจากนักเคมีวิเคราะห์ก็คือคุณเลมิงตันครับผมเฟลิกเลมิงตันซึ่งประมาณว่าลูกอมแต่ละเม็ดเนี่ยก็มีสารหนูอยู่ประมาณที่หน่วยอังกฤษเขาครับชอบใช้หน่วยแปลกๆเก้า grains หรือแปลงเป็นหน่วยของที่เรารู้จักกันก็คือห้าร้อยแปดสิบมิลลิกรัมหรือ ศูนย์จุดห้าแปด กรัมซึ่งถ้าคุณลองชั่งของดูเนี่ยมันน้อยมากครับแต่ว่าไอ้คำว่าน้อยของมันเนี่ยคือมันเป็นโดสที่สามารถฆ่าคนตายได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดสที่สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้เนี่ยก็คือสี่ grain ครึ่งสี่ grain ครึ่งหรือว่าประมาณที่สองร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมหรือ ศูนย์จุดสองเก้า กรัมเท่านั้นเองครับผมต่อมาครับเลมิงตันทำการวิเคราะห์อีกครั้งและพบว่าลูกอมแต่ละเม็ดเนี่ยมีสารอาร์เซนิกอยู่ที่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบหก grain กันเลยทีเดียวหรือว่าคิดแบบของไทยที่เราเข้าใจก็คือประมาณ เจ็ดร้อยสิบถึงหนึ่งพันสี่สิบ มิลลิกรัมก็คือหนึ่งกรัมนั่นแหละครับภายในวันพุธก็คือภายในวันเดียวกันครับผมมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า คนโดย สิบเอ็ด คนในนั้นเป็นเด็กและอีก สิบสาม คนที่อยู่ในขั้นวิกฤตส่วนอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนป่วยครับแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตและต่อมาในวันศุกร์ผู้พิพากษาตัดสินให้ส่งตัวชายทั้งสามที่ถูกควบคุมตัวไปยังศาลยอร์กแอสไซส์เพื่อพิจารณาคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาทครับโดยตั้งวงเงินประกันไว้สำหรับทุกคนด้วยก็คือให้เขาประกันนั่นแหละครับแต่ว่าก็เป็นวงเงินที่อาจจะเยอะพอสมควรในสมัยนั้นครับจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด คนและมีผู้ป่วยเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนสุดท้ายครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนและมากกว่า สองร้อย คนครับที่ป่วยและต้องนอนโรงพยาบาลข้อมูลจำนวนผู้เสียชีวิตอาจแตกต่างกันไปครับผมโดยมีบางรายงานเนี่ยรายงานอยู่ที่ ยี่สิบ และบางรายงานและที่ผมไปเอามาเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่ามันจะรายงานไม่ตรงกันครับแต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือถ้ามีการตรวจสอบให้มันดีกว่านี้เนี่ยมันก็คงไม่ต้องมีคนที่มาต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเอ่อมาเสียชีวิตกันแบบนี้หรอกครับคือถ้าไม่ใส่ไอสารปลอมปนในอาหารตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จบแล้วครับต่อมาครับผมในอีกหนึ่งเดือนต่อมาประมาณวันที่ เก้า ในปีเดียวกันครับก็ได้มีการพิจารณาคดีของทั้งสามคนขึ้นครับโดยคุณบารอนวอลเลนซึ่งใน คำกล่าวเปิดคดีเขาเนี่ยก็ได้ระบุว่าเนื่องจากพี่นิวเนี่ยเอาใหม่เนื่องจากโจเซฟนิวเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่มีการซื้อสารอาร์เซนิกเพื่อทำการผลิตลูกอม ดังนั้นพี่โจเซฟนิวจึงไม่มีความผิดครับและในคดีต่อมาสำหรับก็อดดาร์ดนะครับผมผู้พิพากษากล่าวว่าเขาเนี่ยเพียงทำตามหน้าที่ทำตามคำสั่งนายจ้างและก็ถูกยกฟ้องคดีไปเหมือนคุณโจเซฟนิวครับผู้พิพากษายืนยันว่าคดีของเภสัชกรฮอกสันเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อไปและจะทำการพิจารณาคดีในภายหลังและมาพูดถึงเรื่องการพิจารณาคดีของคุณฮอกสันครับผมก็ประมาณอีกสิบสองวันหลังจากพิจารณาคดีของสองคนนั้นเสร็จโดยเขาเนี่ยถูกตั้งข้อหาว่าฆ่าคนตายโดยประมาทในกรณีของอลิซาเบธแมรี่มิกเล่เด็กหญิงอายุเจ็ดขวบเพียงเท่านั้นครับซึ่งถ้าคดีนี้เนี่ยเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดครับคดีอื่นๆเนี่ยที่มีคนตายแล้วก็มีคนบาดเจ็บเนี่ยเขาก็จะโดนไปหลายกระทงมากๆครับผมหลังจากฟังพยานหลักฐานบางส่วนผู้พิพากษาก็หยุดการดำเนินคดีแล้วก็กล่าวว่าคุณฮอกสันเนี่ยเขาไม่มีความผิดครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้ครับก็นำไปสู่การเรียกร้องกฎหมายเพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวแต่มีหลายเหตุการณ์มากๆและเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดกฎหมายที่ชื่อว่า Adulteration of Food or Drink Act ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ก็ถูกประกาศใช้ท่ามกลางกระแสความที่ทุกคนนะครับมีความรังเกียจรังรังเกียจจงชังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคนเสียชีวิตจากการกินอาหารถูกไหมครับซึ่งอาหารเนี่ยมันก็กินเช้าเที่ยงเย็นแหละครับก็มันจะตายตอนไหนก็ได้ครับถ้ามันไปเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดโดยซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยก็ผมสามารถสรุปย่อๆให้สั้นๆได้ประมาณว่าคือคุณต้องขายแต่อาหารและเครื่องดื่มที่มันมีความบริสุทธิ์และก็ไม่มีสิ่งปนเปื้อนนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่กว้างมากๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับผมก็คือว่าสมมติเนี่ยคุณขายน้ำโกโก้ถูกไหมครับซึ่งไอ้คำว่าบริสุทธิ์ของน้ำโกโก้เนี่ยคือน้ำโกโก้ของผมเนี่ยร้านผมอาจจะขายเป็นใส่ผงโกโก้ใส่น้ำตาลใส่ครีมใส่เอ่ออะไรดีอ่ะผมใส่แค่นี้ก่อนละกันสามอย่างแล้วทีนี้เนี่ยสมมติแล้วร้านผมเนี่ยได้รับจากกฎหมายตัวนี้เนี่ยบอกว่าเฮ้ยร้านผมเนี่ยโกโก้เนี่ยมันเป็นสิ่งบริสุทธิ์น้ำโกโก้แบบเนี้ยสิ่งบริสุทธิ์แล้วแต่อีกร้านนึงเนี่ยเขากลับบอกว่าเฮ้ยผมใส่เหมือนกันเลยโกโก้น้ำตาลแล้วก็ครีมแต่อย่างนี้ได้ไหมผมเอาวิปปิ้งครีมมาใส่ด้วยอ่ะแบบนี้สิครับสิ่งที่สิ่งที่การใส่วิปปิ้งครีมเนี่ยมันก็ทำให้อาหารเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์แล้วถูกไหมก็แบบนี้ครับคือกฎหมายเนี่ยมันมันมาตั้งแต่เก่าก่อนแก่ก่อนโบราณมากซึ่งอาจจะพูดครอบคลุมไม่หมดแต่การออกกฎหมายอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นรากฐานว่าแบบให้เป็นกฎหมายในยุคปัจจุบันก็คือมีการปรับปรุงกันมาและสุดท้ายก็ได้เป็นกฎหมายที่มาในยุคของพวกเราทำให้พวกเราเนี่ยสามารถใช้ยาเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเนี่ยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็ยังมีคดีความที่คนเป็นละเมิดกฎหมายหาช่องว่างอะไรอย่างนี้ครับโอเคจบเรื่องนั้นกันผลกระทบของเหตุการณ์ที่แบดฟอร์ดครับผมยังทำให้หลายสิบปีต่อมาครับมีการออกกฎหมายของที่เรียกว่า Pharmacy Act ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ด้วยครับผมและมาถึงบทสรุปสุดท้ายครับผมเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับที่จะไม่มีผู้ที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิดครั้งนี้เนี่ยถูกลงโทษทางกฎหมายแม้แต่สักคนเดียวแต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดกฎต่างๆมาทำให้เราเนี่ยได้กินอาหารที่ค่อนข้างปลอดภัยในวันนี้เรื่องที่ผมมาเล่าทั้งหมดเกิดเพียงเพราะความละเลยหรือความไม่ชำนาญของผู้ที่หยิบหรือจ่ายสารเคมีครับผมแต่หากมีมาตรการที่รัดกุมจากทางโรงงานหรือว่าใน ทางร้านยาตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือทางร้านยาก็คือตรวจสอบก่อนการจ่ายสารเคมีตัวนั้นและโรงงานเนี่ยก็ควรจะเอะใจตั้งแต่เห็นผลิตภัณฑ์ว่ามันมีลักษณะที่แปลกไปแล้วมันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตและคนที่ต้องป่วยแบบนี้มาได้เยอะขนาดนี้ครับผมเอาละครับถ้าคุณฟังถึงจุดนี้ก็รายการนี้ก็ถึงตอนจบแล้วครับขอบคุณที่ติดตามฟังมากันมาจนถึงจนจบครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่ผมได้พูดและท่านได้ยินไปครับเรื่องเล่านี้ครับมันเป็นเพียงหนึ่งในหลายมุมมองมากๆลองหาข้อมูลเพิ่มเติมใช้วิจารณญาณของตัวเองต่อยอดความรู้กันไปเรื่อยๆความรู้และเรื่องราวใหม่ๆรอให้คุณหรือแม้แต่ผมไปค้นพบอยู่เสมอแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยครับผม